ท่านพามาดูลานประหารนะ แล้วแบบตรงเนี้ยมีกลิ่นพวกคาวเลือดด้วย
เบอร์ขี้ไอเต้ย
ถึงเหรอ
อืม
เหมือนว่าจะโดนพวกเสือเนี่ยกินนะ ตรงเนี้ยท่านเนี่ยได้บอกมา บอกเลยแล้วว่ามีกลิ่นพวก กลิ่นเหม็นด้วยนะแถวเนี้ย ท่านบอกว่า กระเพอเบอร์พงทั้งเหรอ
อืม
แสดงว่ามีคนทำผิดนะแล้วก็ คนในเมืองลับแลเนี่ยก็จะมามัดตรงนี้นะทุกคน มัดแล้วก็ให้เสือเนี่ยมากินนะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็กวีเคนะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยได้นัดหมายกับท่านฤาษีนะคือเมื่อวานระหว่างทางที่ผมเดินกลับเนี่ยผมได้เจอกับท่านฤาษีนะ ท่านฤาษีบอกผมว่าเดี๋ยววันเนี้ยให้ผมเนี่ยมารอท่านที่น้ำตก แห่งหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ท่านเนี่ยจะพาไปดูลานประหารนะทุกคน ก็ท่านเนี่ยจะเป็นคนพาไปเยี่ยมชมทั้งหมดเองท่านบอกแบบนี้ให้ผมเนี่ยตามมานะผมก็ไม่เข้าใจที่ท่านเนี่ยได้มอบหมายผมมาเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะลองไปหาท่านดูไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะไปรอผมที่เราเนี่ยได้นัดหมายกันหรือเปล่านะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะรีบเดินทางไปหาท่านก่อนเพราะว่าผมเนี่ยเลยเวลาเนี่ยมานิดหน่อยแล้วนะกลัวไปแล้วเนี่ยจะไม่เจอท่านเพราะว่าท่านเนี่ยได้นัดผมเรียบร้อยแล้วไป เดินทางกันไปหาท่านเลยทุกคน ก็นี่นะ ผมว่าละที่ท่านได้นัดหมายผมเนี่ยคือที่แห่งนี้ทุกคนที่ท่านเนี่ยเคยมาอยู่นะ ผมเนี่ยไม่ได้มานานมากดู ธรรมชาติเนี่ยถือว่า โอ้บำบัดใจเลยอ่ะ อืม แล้วน้ำตกเนี่ยถือว่า น้ำเนี่ยกลับมาไหลเหมือนเดิม นี่นะถ้าใครจำได้นะทุกคนที่ผมเนี่ยเคยมาเยี่ยมท่านฤาษีนะซึ่งไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน แล้วได้คุยกับท่านไว้ว่าท่านเนี่ยจะพาผมเนี่ย ไปหา ลานประหารคนเมืองลับแลนะท่านบอกว่าถ้าไม่เคยเจอเดี๋ยวท่านเนี่ยจะพาไปนะ ดู น้ำเนี่ยใสมาก เป็นไงทุกคนแบบว่าถ้า นั่งกินข้าวทำกับข้าวเนี่ยบอกว่าเลย ถือว่า บรรยากาศเนี่ยดีเลยนะดีแบบว่าระดับหนึ่งเลยอะ แล้วยิ่งตรงนี้นะ กระต๊อบของน้องต้นมันนะนี่ ดู เหมือนอยู่ในแบบว่า ในป่าลึกเลยนะ แต่ตรงเนี้ยป่าเนี่ยก็ลึกพอสมควร แต่ถ้าเข้าไปลึกกว่านี้บอกเลยว่าจะสวยกว่านี้ เฮ้ย คน ท่านมารอผมจริงๆด้วยนะ เจอไหม
也要
เยอะ นี่ครับท่านก็บอกว่ามาแล้วเหรอนะ
你不要，
น้ำมันนั่นแหละ
我买的，我不能啊。
นี่นะ น้ำมันนั่นแหละ
那么个我不能。
ท่านก็บอกว่ารอผมอยู่นะ โอเคทุกคน เรีย
มาเรีย
เออ ไปทุกคนท่านก็จะพาผมไปแล้วนะ นี่ แล้วมาดูน้ำตรงนี้คือแบบสูงขึ้นเยอะมาก คือแบบไม่ได้มานานเลยนะ ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ท่านเรียกผมแล้วนะ ไปทุกคน แต่ผมรู้สึกเนี่ยท่านเนี่ยผอมลงเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไม่สบายหรือเปล่านะ ผอมลงแบบผอมลงเยอะจัดเลยอะ น่าจะไม่สบาย โหขนาดไม่สบายเนี่ยยังมีน้ำใจที่จะพาผมไปดูนู่นดูนี่นะเพราะว่าท่านเนี่ยจำผมได้นะ เคยมามอบพวกผลไม้ให้บ่อยๆอยู่เมื่อก่อน ย้ายอ่ะ ดีย้ายอ่ะ น่า น่าจะไม่ค่อยไกลนะ แล้วท่านเนี่ย สักพวกยันอาคมไว้ด้วยนะทุกคน เป็นยันอาคมนะ ผมดูอ่ะ เดิน ยากมาก ไป ไปต่อกัน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรมั่งนะระหว่างทาง ท่านเนี่ยบอกว่าท่านรอผม นานแล้วนะ ก็ กำลังรอผมอยู่เลยผมก็ได้มาพอดีนะ เดี๋ยว ไปชมกันเลยนะว่าท่านเนี่ยจะพาไปดูอะไร ไปรอลุ้นกันทุกคน ลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ เฮ้ย
Yo, yo
ถึงเหรอ
เออ
เฮ้ยทุกคน ท่านพามาดูลานประหารนะ แล้วแบบตรงเนี้ยมีกลิ่นพวกคาวเลือดด้วย
เบอร์ขี้ไอเต้ย
ถึงเหรอ
อืม
เหมือนว่าจะโดนพวกเสือเนี่ยกินนะ ตรงเนี้ยท่านเนี่ยได้บอกมา บอกเลยแล้วว่ามีกลิ่นพวก กลิ่นเหม็นด้วยนะแถวเนี้ย ท่านบอกว่า กระเพอเบอร์พงทั้งเหรอ
อืม
แสดงว่ามีคนทำผิดนะแล้วก็ คนในเมืองลับแลเนี่ยก็จะมามัดตรงนี้นะทุกคน มัดแล้วก็ให้เสือเนี่ยมากินนะ ดูไหม ท่านก็พาผมมาดูนะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เลยด้วยผมว่า แล้วเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้นะ แต่เหมือนจะมี เป็นพวกขาวเลือดอยู่หรือเปล่า คีโอเออร์ทั้งเหรอ
อืมเอาละดู
ก็เสือมีอยู่ตัวหนึ่งนะ ท่านบอกมาแบบนี้ ผมว่าต้องระวังให้ดี น่าจะโดนมัดแบบว่า ถ้าใครนึกออกนะทุกคนคือแบบมัดสองฝั่งนะจับมัดมือสองด้านแล้วก็ให้ยืนขึ้นแบบว่าแล้วก็ให้เสือเนี่ยมากินแบบทรมานนะผมว่าแบบนี้ ดูดิแล้วแบบสภาพถ้าคนโดนเนี่ย โอ้โหน่าจะทรมานน่าดูนะ ท่านก็พามาดูอะไรแบบนี้คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่เคยรู้เลยด้วย จับมัดมือสองข้างนะแล้วก็เหมือนว่าแขวนไว้ให้ยืนไว้อะ ให้เสือเนี่ยมาขย้ำกินนะ โอ้โหเป็นลานประหารที่แบบน่ากลัวมาก แล้วดูดิป่าข้างๆเนี่ยเป็นป่าไผ่นะ ถ้าวิ่งหนีเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเสือเนี่ย มันหนีเสือไม่ได้นะเพราะว่าป่าสองข้างเนี่ยเป็นป่าไผ่หมดเลยนะ ป่าไผ่หนามด้วย จะโดนหนามเนี่ยเกี่ยวนะผมว่า เขาก็น่าจะมีวิธีการทรมานหลายแบบนะ ดูดิ แล้วท่านเนี่ยสักเสือเอาไว้ด้วยนะ สงสัยแบบว่าท่านก็น่าจะนับถือเสือ เนเกพายอ่ะ
เออ有个朋友。
เพราะ พระมานานแล้วนะท่านบอกว่ามาพักแรมอยู่ที่นี่นานอยู่ ก็เพลเลอเออเก็บพงเนอะโอ้เขาแหละ ฮะ
我来ตะวันสร้าง
อยู่ในเมืองนะ อยู่ในเมืองลับแล คนที่มาจับมันเนี่ยสงสัย เขาเยอะเนอะเย็บพี่อยู่เขาเยอะ
嗯。
ท่านก็ให้ดูแค่นี้นะ ก็ถือว่าได้มาดู วิธีการทรมานของคนเมืองลับแลเนี่ยก็คือน่ากลัวมากเลยนะ ดูวิธีการทรมานคือจับมัดมือสองข้างแล้วก็ให้เสือเนี่ยมาขย้ำนะ แต่ป่าแถมเนี่ย มันมีเสือด้วยนะทุกคน ขนาดท่านเนี่ยยังสักเสือไว้เลยด้วยนะ ไม่แปลกนะที่ท่านเนี่ยได้ใส่ชุด ลายพรางของเสือ ท่านคงนับถือพวกเสืออะไรแบบนี้นะ ไทยอ่ะ
你们他呀，
เออเออ
嗯，你，
เนี่ยทุกคนก็
你们你上。
ท่านก็จะพา เดินทางกลับแล้วนะ นี่ ก็ชมกันแค่นี้นะเดี๋ยว ไว้วันหลังเนี่ยผมก็จะพาท่านเนี่ย ไป แถวแถวหมู่บ้านผมมั่ง ทุกคนผมเจอรอยสักท่านเนี่ยคือ น่ากลัวมากเลยนะ ท่านเนี่ยได้สักเสือเอาไว้นะ ไว้กันเพราะว่าท่านเนี่ยนับถือเสือ แล้วก็ขนาดชุดท่านเนี่ย ยังเป็นชุดลายพราง ของเสือเลย ไอโยนี่เลี้ยวเขาแหละ
我从哪呀？
อ๋อ อยู่แถวนี้นะ ก็ท่านก็อยู่ตรงถ้ำนะทุกคน แต่ก่อนหน้าเนี้ยท่านคือ ไปอยู่ที่ฝั่งพม่ามานะแต่ประเด็นคือฝั่งพม่าเนี่ยมีการสู้รบกันอย่างหนัก ท่านก็เลยต้อง อพยพมาที่นี่นะ ก็คือต้องอพยพมาที่นี่แหละ ไม่งั้นเนี่ยก็ เผื่อๆโดนพวกทหารพม่าจับเนี่ยก็อันตรายนะ แต่ท่านเนี่ย มีวิชาอาคม มากเลยแหละ ก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะที่ผมเนี่ยเคารพอย่างมากเลยแหละทุกคน พอไม่ได้เจอท่านเนี่ยมานานมากแล้ว ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ถ้ำเลยนะ พอได้ไปคุยกับท่านนิดหน่อย โอเคนะก็ได้พูดคุยอะไรกับท่านไปนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าท่านเนี่ย บอกผมมาว่าท่านเนี่ยนะ ได้สักเสือเนี่ยตอนที่ไปอยู่ฝั่งพม่า มันจะมี ท่านฤาษีอีกหลายองค์เลยที่ นั่งด้วยกันแล้วก็คอยสักยันต์ให้กันด้วยนะผมอยากเจอแบบนั้นมากเลยนะ แบบว่าฤาษีหลายองค์เลยนะทุกคนที่ท่านบอกเมื่อกี้ คือมันน่าทึ่งนะถ้าไปเจอฤาษีแบบหลายองค์แต่ท่านบอกว่าอยู่ฝั่งพม่า ฝั่งไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่เจอน้อยมากเพราะว่า เขาจะไม่ลงมาฝั่งนี้กันนะ แต่เผื่อๆถ้าเกิดสงครามขึ้นเยอะๆเนี่ยท่านอาจจะ มาฝั่งเนี้ยเยอะขึ้นก็ได้ ก็ผมก็ไม่ได้เจอท่านนานแล้วนะตั้งแต่ที่ท่านเนี่ยได้ไปที่ ฝั่งนู้นนะ น่าจะสองสามเดือนแล้วล่ะ ท่านก็หายไปเลย ก็แรกๆท่านเนี่ยไม่มีรอยสักนะแต่ท่านบอกว่า ท่านเนี่ยให้อาจารย์อีกหลายองค์เนี่ยสักให้ท่านนะ แล้วผมบอกว่าอยากไปเจอนะแต่ท่านบอกว่าตอนเนี้ยอย่าเลยนะเพราะว่า กำลังมีสงครามอยู่ ซึ่งถ้าไปเนี่ยเรามีสิทธิ์อาจโดนจับได้นะ ก็จะฟังท่านบอกนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยผมก็จะมาเยี่ยมเยียนท่านใหม่นะแล้วก็นำพวกผลไม้เนี่ยมาถวายท่าน เราก็ขอกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยผมก็น่าจะมาหาท่านนั่นแหละ ไปทุกคนเดินทางกลับกันก่อน เป็นอาจารย์อีกหนึ่งคนนะที่ผมเนี่ยนับถือมากๆเลยนะอาจารย์ท่านฤาษีคนนี้ เขาก็พาผมไปดู ท่านประหาร เป็นลานประหารของชาวเมืองลับแล แล้วก็มีเสือด้วย โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนไป